Na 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 eh.
เมื่อวานช่างตอนกลางคืนห้าสิบแปดจุดสี่เมื่อเช้าห้าสิบเจ็ดจุดแปดค่ะ
Na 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 eh.
แล้วกินข้าวกัน
When I look into your eyes, it's over. You got me hooked with your love controller.
ครบยังเอ่ยสองสี่หกแปด
หลิน
หลินวิ่งทำอะไรอ่ะ
มีเข้าห้องน้ำค่ะ ท้องเสีย
กินข้าวก็ขี้เลยจะได้ของไหมเนี่ย
คุณเตยค่ะอยากมีหน้าท้องและหน้ากับคุณเตย
วันนี้ค่ะ
เดี๋ยวมันจะจัด
วันนี้จะฟังแล้วน่าจะโหดอยู่นะอุ้ย
สบายสบายสวยงาม
ที่ชอบที่ชอบอย่ามาใกล้ไปไกลๆไป
ทำไมอ่ะ
ไม่ได้รังเกียจ
ขายาวเขาไปอีกเขาไปอีกเขาไปเขาไปตรงนั้นตรงนั้นเออนอนนอนนอน
ห้ามมายุ่งกับสเปซนะ
ใช่
หลิน
มาแล้วลินมาแล้วเร็วเร็ว
น้องแพรวอ่ะ
สบารูมา
คุณยังไม่มาเอาวันนี้คุณคุณนิวติดภารกิจ
วันนี้ได้นอน
อ่ะทุกคน
ตายแน่วันนี้
ทุกทุกคนดูพี่ก่อน จับคู่ลูก
จับคู่ จับคู่
เจมคู่กับต้น เออไปจับคู่ลูก
มาเดี๋ยวครูคู่นี่
มาอ่าพี่พี่เคียงคู่กับกับเฟรมค่ะน้องน้องแพรไปคู่กับแพรวาลูกไป
อ่า คนหนึ่งยืนคนหนึ่งนอน
เร็ว
อุ้ยเตะ
จับข้อเท้า
เร็ว
เร็ว
เอ่อจอยยืนก่อนลูกจอยคู่น้องหลินลูกจอยยืนก่อนเร็ว
โอ๊ยปวดท้อง
ทำท่าแบบที่คชาทำอะครับ คราวนี้คราวนี้คราวนี้ดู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 พี่อ่ะตักออกก่อนลูกโทษโทษครับออกก่อนออกก่อนอ่ะคชาจับพี่ก่อน
ดูนะ
อ่ะคชายกขาขึ้นมาลูกดูก่อนนะ อันนี้คือผลักครั้งแรกนะลูกดูก่อนนะหนึ่งนะครับอย่าอย่าอย่าให้ส้นลงนะลูกอย่าอย่าให้ส้นลงลงโดนพื้นนะคะ
ลงพื้น
ข้างที่สองผลักเพื่อนไปซ้ายสองข้างที่สามผลักไปขวาสามเสร็จปุ๊บกลับ center ใหม่สี่อย่างเงี้ยลูกผลักไปห้าหกจากนี้นะคะสามสิบลูกสามสิบ
สามสิบ
โอ้โห
พร้อมกันด้วยนะ
อย่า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 บนอย่าบนอย่าบน อย่าบนลูกอย่าบน
อ่ะเฟรมมาลูกเฟรมเข้ามานี่
อดทน จ้ะ
สู้เขา
พร้อมกันนะอ่ะดึงขึ้นมา
center ซ้ายขวา
ดึงขาขึ้นมาขาตึง
ไปลูกผลักไปเลย
ห้าหกเจ็ดแปดไปหนึ่งสองสาม
เออ
สี่
แถววาลงมาอีกลูก
ห้าหก
เอ้ยไอ้ลงมา
เจ็ดแปด
หายใจลูกทนหน่อย
เก้า
เออ
สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ
แล้ว
ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง
ไปด้านข้าง
ยี่สิบสาม
ด้านข้าง
ยี่สิบสี่
ก็ได้แล้วแต่ฉัน
ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ
โอเคเปลี่ยนกันลูก
อ่าผัดกัน
ตายแล้ววะ
ผัดกันนะ คุณตื่นนอนแล้วผัดกันแล้ว
อยากทำอยู่
แกตายก่อน แกตาย
มา
โอ้ยมีซิกแพคแล้วอ่ะเร็วไปปะเร็วไปโอ้ยมีซิกแพคแล้วอ่ะ
ลูกเกด
ไม่ออก
นะแป๊บนึงจะหลบกัน
โอ้โห
ขากูเคียงเตะหน้าเฟรมได้เลย
ห้าหกเจ็ดแปดพักหนึ่ง สอง สาม สี่
ยืนให้มันคงเลยดิ
ห้า หก
เหยียบหัว
เจ็ดเร็วลูก แปดตามจังหวะด้วย
เก้า
เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่
ไหนวะเนี่ยผัก
สิบห้า
เฮ้ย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 
สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ
จะเข้าไปเลย
ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง
จะไม่ไหวแล้ว
ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด
เก้า
ยี่สิบเก้า สามสิบ
โอ้โห
โอ้
เลยไปถึง
อ่ะทุกคนนอนคว่ำเลยลูกนอนคว่ำ
นอนคว่
นอนคว่ำเร็ว
นอนคว่ำมาก เออผิดข้าง
นี่มันผิดรายการแล้วพิเกต
นวดให้เหรอฮะ
นวด
นวดนวด
อ่ะ
ขา
คนคนหนึงไปนั่งคว่ำอยู่แบบที่คุณแบบชุงเคียงทำลูก นั่งแบบเนี้ย
เอานวดให้ดีนะสบายสบาย
พี่ตั้งอยู่ข้างบน
เข่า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 
ไม่ต้องนั่งเต็มอะครับนั่งลงไปอีก
กดกดกดหลังกด
ตรงน่องอะให้รู้สึกอยู่ตรงน่องอะ
อ่ะเอามือวางข้างหลังอย่างนี้ลูก
ฮะ
จับไว้
มือวางข้างหลังลูก
แบบนี้ พร้อมกันนะลูกยี่สิบทีป่ะยกปึ๊บ
โอ้โห
สอง สาม
นี่คนจับเขา
อีกขึ้นให้ได้เร็ว
หก เจ็ด
เข่าขึ้นมาอีก
เก้ายี่สิบอ่ะ เรียน
เจ็บหัวหน้าอ่ะ
ฮะ
ฮ่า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 อ่ะต่อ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 ฮ่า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 ต่อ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 
ขึ้นเยอะได้เยอะนะบอกไว้ก่อนเลย ใครขึ้นเยอะก็ได้ตรงนั้น
หนักใช่ไหม
เจ็บเจ็บ
หน้าท้อง
โอ้ยเจ็บเข่า
ตั้งให้ดี
ตืดต่อค่ะต่อค่ะ
พร้อม
เออตรงนั้นก็ได้
ยกลูกมา
เจ็ด
นี่เอามือไว้ตรงนี้
ห้าหกเจ็ดแปดไป
หนึ่งขึ้นมานี้
สอง สามจังหวะสี่ ห้า หก เจ็ด
ยายหลังดอก
แปด เก้า สิบนั่นแหละสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ
ตายไปเลย
ไม่จริงแล้วยี่สิบเราต้องโฮด้วยนะ
ใช่
โฮไว้มาเปลี่ยนอีกรอบหนึ่ง
อีกค่ะ
อีกรอบหนึ่ง
รอบสุดท้ายโฮไว้นะลูก
รอบสุดท้ายคือโฮพอยี่สิบแล้วโฮไว้นับหนึ่งถึงสิบแล้วค่อยลง
สภาพ
รายการชัดๆรายการ
อ่ะพร้อม
วิกเกนเซอร์
ห้าหกเจ็ดแปดไปหนึ่ง สอง สาม สี่ตรงน้องห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ สิบห้าสิบหก สิบเจ็ด สิบแปดสิบเก้ายี่สิบโห อย่าจับอย่าจับไม่เอาจับโห หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เออ
โอ้โห
อ่าอีกทีหนึ่งสับกัน
เอาอะไรลิ้นอะไร
ทีนึงลูก
อ่ะเป็น
อยากแกล้งตายอีก
เป็นอีกรอบหนึ่ง พร้อม
โอ้เดี๋ยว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 ค่ะ
ห้าหกเจ็ดแปดไปหนึ่งสองสามสี่ ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบหก โหไว้โหอยู่โหโหโหหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
น่าเอ็นดู
หลังแขนค่ะ
แขน
อ่ะดูดูนะ
ดูดูครูเตยดูครูเตย
กางขาออกกว้างหน่อยนะลูกประมาณนี้ อย่าอย่าเอาแค่นี้นะครับ กว้างหน่อย น้ำหนัก ไปเลยค่ะ อันนี้ก็คือเอาหลังแขน ลง ขึ้นนะลูก